ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจํารองสหายหลายคนนะคะ ตอนนี้ยายก็จะมาทานข้าวแล้วค่ะ กับข้าวมีอะไร ปิ้งหมู น้ำพริก ลวกผัก ผักหวานกับชะอม มานะ ผักหวานกับชะอม ดูโต๊ะยาย โอ้ บ่รู้อีหยังโห จำมนุษย์จุกน้อย มีมาเบิดคู่อันโห โอ้ ของ มาเด้อค่ะ มาทานข้าวกับยายเนาะ มาค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ มาทานข้าวกับยายค่ะ ลวกชะอม ผักหวาน ผักหวานที่ไปหาถึงเขาวานนี่นะ ดอกกระเจียวไม่เอา มาเด้อค่ะเด้อ มาทานข้าวกับคุณยายค่ะ ผักหวาน ข้าวก็ร้อน ชะอม ให้แมงวันมาทางไหน คือปิดบ้านอะ เข้ามาทางประตูหน้าต่าง บางคนเขาก็ไปปลูกมันรับจ้าง ตอนนี้ กับข้าวก็มีคนทำให้กิน มันมีความทุกข์ตรงไหนวะ FC ไม่รู้พูดมั่ว พวกติ่ง โดยเฉพาะพวกติ่ง ไม่รู้เลย ว่าชีวิตของคุณยายแสนจะสบาย กับข้าวก็ไม่ได้นึ่ง ไม่ได้กินหญ้าเลย กินข้าวเนี่ยเห็นเห็น แล้วฝาชีก็ทำกับข้าวกินเรียบร้อยแล้ว เขาก็ไปนอนสูบบุหรี่ดูหนัง เขามีความทุกข์ตรงไหน แดดก็ไม่ได้ออก ไม่ได้ตากแดดเป็น 3-4 ปีแล้ว พูดมั่ว คนไม่รู้น่ะ สงสารตัวเองมั้งนะ ที่เขามาบูลลี่เขา จะกินอะไร หืม อยากกินอะไรยายก็ไปหามาให้กิน มันไม่ได้ออกไปหานี่ คุณน่ะเลี้ยงครอบครัวคุณดีหรือยัง ก่อนจะมาด่ายายในช่องอะ คุณก็ไม่ได้เลี้ยงครอบครัวคุณดีเกินไป แต่อย่างน้อย ตาทาเขาก็ไม่ไปด่าคน ไม่เหมือนคุณที่เป็นติ่งอะ เขามาด่าเขา เขามาบูลลี่เขา ถูกต้องไหมล่ะ ชีวิตครอบครัวค่อยมีความสุข ผักหวานเก็บไว้นะ นี่ดอกมันเนี่ย เข้าปากเลย อยากกินหมูก็ไปซื้อมาไว้เป็นโล อยากกินอะไร ซื้อมา ไว้ในตู้เย็น ไม่ได้ไปเดือดร้อนชาวบ้าน ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร ไม่ได้ขอใครกิน ไม่ได้ไปหลอกลวง ให้เข้าใจตามนั้นด้วยนะคะ เขาทำ YouTube ก็จริง ถ้าเขาไม่ไลฟ์สด ถ้าเขาไม่มาทำ มาไลฟ์สด ไม่มาทำคลิปก็ไม่ได้เงินเหมือนกัน คนเราต้องยอมรับความเป็นจริง อย่าหากินในบนความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มันไม่ถูกต้อง ยิ่งได้ยิ่งด่า ยิ่งด่ายิ่งได้ ที่คุณด่าเขาอะคุณได้ก็จริงวันนี้ แล้ววันต่อไปคุณก็ไม่มีแดก กับข้าวก็ไม่ต้องกินเยอะ กินพอดี ประหยัด กินแค่อิ่มค่ะพี่น้อง กินคนเดียวไม่ใช่ว่ากับข้าวเป็นเพียงห้าอย่าง เราไว้กินเพื่อวันข้างหน้า ไม่ใช่กินวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราจะไม่ต้องกิน มันไม่ใช่ คิดให้ดีเด้อ <coughs> คนที่โอนให้ วันนี้คุณโอนให้เขา วันข้างหน้าคุณอาจจะไม่มีกิน เพราะเราแก่ตัวลงไปแล้วไม่มีใครทำเงินให้เรา ลูกหลานก็อาจจะไม่อยู่กับเรา เพราะเงินที่คุณโอนให้คนอื่น เป็นหยาดเหงื่อของลูกหลานคุณทั้งนั้น พอได้แล้วคุณก็โอนให้คนอื่น โอนให้คนที่ไม่รู้ คนที่ไม่ใช่ญาติ คนที่เป็นญาติคุณไม่ดูแล ถึงเวลาคุณเจ็บคุณเป็น ก็ไม่มีใครรักคุณดูแลคุณ กินของแบบธรรมชาติ แล้วเราไปดูก่อนได้สักนาที โอ้ 13 นาที ก็โอเคนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ นะคะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปละเด้อ